AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะออดี้วันนี้วันศุกร์นะคะ เพื่อนๆออกมาเล่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลูกอมนะคะ ไปแจกนะคะ ไปดูซิว่าใครมาบ้างนะคะ ใครจะได้สีอะไรนะคะ ให้ปิดตานะ ปิดตาจับนะ โอเคไหม ไปเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ออดี้ว้าว มีเด็กอยู่ที่อยู่ด้วยกันห้าคน มีใครอยากกินลูกอมบ้าง ใครอยากกินลูกอม นี่วันนี้เป็นลูกอมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะออมเล็ตสวัสดีค่ะตังตังสวัสดีค่ะต้นน้ำสวัสดีค่ะ ใครนะตัวเล็กๆอะชุดชมพูอะใครอะชื่ออะไรอะเชอร์เบตอันนี้ใครครับ ต้นนะชื่ออะไรนะนาย นี่นะคะ จะเป็นบาร์บี้นะคะ มันจะมีหลายรสห้ามเลือก ต้องหลับตาหยิบโอเคไหม หลับตาหยิบ เรียงจากเล็กไปโต
สีชมพู
ได้หนูเรียงเล็กไปโตเลยค่ะนี่ไปเรียงค่ะ ต้นน้ำ อ้าว
อยากได้อยากได้แดง
อยากได้ลายต้นน้ำ
ได้อยู่คนเดียว
ใช่ไม่เป็นไรดูสีชมพูมีเยอะนะสีชมพูมีเยอะ
มา
ออดี้ออดี้ไม่ต้องยุ่งให้น้องหลับตาน้องน้องต้องน้องต้องห้ามโกงนะคะรู้ไหมน้องต้องหลับจริง ๆนะคะ
กี่นิ้ว
เออหลับจริงเหรอนี่กี่นิ้วกี่นิ้ว กี่นิ้วกี่นิ้ว ไม่รู้อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ใช่
หลับสนิทหลับปีหลับปีหลับปีอ่ะหลับปีโอเคอ่ะหยิบอ่ะหยิบอันหนึ่ง สีอะไร
เดี๋ยวค่อยแกะ
สีฟ้าได้ไหมคะอ่ะเดี๋ยวค่อยแกะพร้อมกันอ่ะต่อไปใครออดี้หรือตังตัง
ออดี้
ออดี้ออดี้ปิดตา
ออดี้
ออดี้ปิดตา <laughs> ตังตัง
แล้วได้สีฟ้า
ชี ออมเล็ต ออมเล็ตสีอะไรมันมีฟ้ามีเขียวชมพู ออมเล็ตอยากได้สีอะไร ฟ้าเย้ได้สีฟ้าด้วย น้องนายน้องนายนะคะเพื่อนใหม่นะคะสีฟ้านะคะมันจะเป็นรสผลไม้นะ อันนี้เคยกินแล้วเหรออ้าว มันเป็นรสสตรอเบอรี่หรือเปล่าลูกใช่ป่ะสีชมพูอ่ะ แกะได้เปล่า มันแกะยากนิดนึง ไหนเดี๋ยวดูซิ อ่ะมันคือรสส้มนะคะเชอร์เบตกินไหมรสส้มกินเนาะโอเค ชอบรสส้มใช่ไหมโอเค อ่ะ ออมเล็ตจะเปลี่ยนใช่ไหมลูก ออมเล็ตเปลี่ยนได้ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันได้รสไม่ถูกใจ ได้ยัง ชมพูก็ส้มเหรอ เอาแล้วแสดงว่ามันเหมือนกันแน่เลยเนี่ย <laughs> เอาแล้วเราโดนเขาหลอกแล้วนะเนี่ย ออมเล็ตแกะยังลูก สีชมพูก็เป็นสีส้มมาข้างในอ่ะแต่ลองดูสีฟ้าอีกอันหนึ่งสิว่าจะเป็นสีส้มหรือเปล่าเราโดนหลอกหรือเปล่า
ส้ม
ออดี้ออดี้เคยกินมันเป็นสีส้มปะ
อันนี้สีชมพู
ข้างในเป็นสีชมพูเหรอโอเคแสดงว่ามันมีหลายสีอยู่ไหนลองกินซิว่ามันเป็นรสอะไรสีชมพูอ่ะ
ใช่แล้ว มองเห็นแล้ว
แกะได้ป่ะลูกใครแกะไม่ได้บอกนะ
หนูแกะเองเลยได้เราลองเอาตัวอะไรมาสู้กับวิน
เก่งมาก อร่อยไหมคะเชอร์เบต
หนูแกะไม่ได้ อย่างเดียวกันทำไม้เราแกะ
<laughs> ได เมล็ดนะคะเปลือกสีฟ้าใช่ไหมลูกเปลือกสีฟ้าได้สีม่วงอร่อยป้าลองกินซิ
ไม่ใช่ ของที่ได้ได้สีชมพู
อันนี้ได้สีชมพูเหรอลูก
สีเป็นรสองุ่น
รสองุ่นนะคะ
ไม่เป็นรสองุ่นเออ
ของเราได้สีอะไร อร่อยป้าอร่อยป้าไหนองุ่นองุ่นอร่อยไหมออมเล็ต
อร่อย
อันนี้ไม่อร่อยเหรอ ไม่ชอบ
น่าจะไม่ชอบ
อ่ะ ไม่ชอบเดี๋ยวก็หมดไม่ชอบเดี๋ยวเลย
เพราะว่าหนูเห็นข้างในเป็นสีม่วง
จริงเหรอโหเห็นขนาดนั้นเลยออดี้ไม่กินเหรอคะ ไม่กินเหรอโอเค
เอาสองอันเลย
ได้ได้ได้เพราะว่า
เอาแล้วเหลือไปลูก พรุ่งนี้
ได้ค่ะได้เลย
อ่าสีม่วงน้ำเนี่ย
อันไหนนี่ป่ะนี่ป่ะสีม่วงอันนี้น่าจะสีชมพู ต้องดูดีๆนะลูกข้างในแม่แหม่มก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่อันนี้ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ นี่หรือเปล่าอันนี้สีม่วงแล้ว แล้วมันผสมสีกัน
เราจะไปกันแล้วนะคะตอนนี้เราให้เด็กๆเลือกกันไปเลยนะคะคนละสองอัน มาออดี้ไปแล้วเร็วๆออดี้อย่าลืมกดไลค์กด AUDI FAMILY ด้วยนะคะ bye bye ช่องต่างๆ Channel ออมเล็ตคิดขับ
เป็นฟันนี่
เชอร์เบตฟันนี่ต้นน้ำอะไรนะ ต้นน้ำ Channel
โคบูไม่อยู่
bye bye
บ๊ายบายบ๊ายบาย